สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอค่ะ เป็นที่ดินนะคะที่โฉนดครุฑแดงค่ะ ติดแม่น้ำแม่กลองเลยนะคะ หน้าน้ำสวยมากค่ะแปลงนี้ หน้ากว้างด้วยนะคะ มีที่งอกเยอะด้วยค่ะ บริเวณนี้คือบริเวณที่เป็นที่งอกนะคะ นอกเหนือจากโฉนดนะคะ ก็จะเห็นมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยค่ะ ให้ความร่มรื่น ร่มเย็นทีเดียวค่ะ ที่สวนแปลงนี้นะคะ ถมแล้วนะคะ ถมเสมอเท่าถนนเลยค่ะ หน้าน้ำก็จะทำเขื่อนกันน้ำเซาะไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ สี่เหลี่ยมสวยค่ะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบเจ็ด เมตร ลึก ห้าสิบห้า เมตรนะคะ ติดแม่น้ำแม่กลองทางด้านทิศตะวันออกค่ะ อาณาเขตก็ชัดเจนนะคะ จะมีรั้วล้อมรอบ มีประตูให้มิดชิดเลยค่ะ เป็นที่สวนนะคะ พร้อมปลูกบ้านในพื้นที่ได้เลยค่ะ ก็จะมีต้นไม้ในพื้นที่หลายชนิดนะคะ เช่นมะม่วง กล้วย มะพร้าวนะคะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ในโฉนด หนึ่งไร่หนึ่งงานกับ สิบแปด ตารางวาค่ะ ที่งอกอีกประมาณ สอง งานได้นะคะ ที่ยื่นลงไปในแม่น้ำค่ะ นอกเหนือจากโฉนดนะคะ เสนอขายค่ะ ยกแปลงนะคะ เจ็ดล้านห้าแสนค่ะ ราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะคะ พิกัดแปลงนี้จะอยู่ที่อำเภอโพธารามค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าติดถนนลาดยางหลักในการสัญจรไปมาเลยค่ะ เข้าออกสะดวกเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องถนนแคบเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศหลังเกษียณ หรือว่าเหมาะเปิดกิจการร้านกาแฟ ร้านอาหารนะคะ รีสอร์ท ริมแม่น้ำค่ะ สนใจนะคะ เยี่ยมชมพื้นที่นะคะ ก็สามารถติดต่อเก๋ได้ค่ะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ สามารถเมมแล้วก็ ไลน์จะขึ้นให้ทันทีค่ะ หรือสนใจนะคะ เยี่ยมชมพื้นที่ค่ะ ก็สามารถนัดได้นะคะ แต่ขอล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะคะ เพื่อการเตรียมตัวค่ะ เสนใจที่ดินแปลงอื่นๆนะคะ ก็ตามกันได้ค่ะที่เพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ YouTube นะคะ ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้านค่ะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่นำเสนอนะคะคือ TikTok ค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดข้อมูลไม่ครบ ก็รบกวนสอบถาม ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ